นี่แบบในหนังเลยนะครับ ถ้าใครเคยดูเนี่ยน่าจะจำได้นะครับห้องนี้ สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟมหาชน Boxing เซิร์ฟแนวซ้อมตีซ้อมต่อยแบบ training เล่นฟรีเลยนะครับ ไม่ต้องสอบ whitelist ไอ พี ก็อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เราไม่ต้องสอบนะครับ เข้ามาเล่นได้เลยเซิร์ฟนี้ฟรีทั้งเซิร์ฟนะครับ พวกอาวุธต่างๆ พวก skin อะไรต่างๆนะครับ แจกฟรีหมดทั้งเซิร์ฟเลยนะครับ และผู้เล่นมากกว่า หนึ่งร้อย คนบวกๆตลอดเวลาเลยนะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปทัวร์เซิร์ฟนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับ และวิธีเข้าเซิร์ฟก็ง่ายๆนะครับ เราต้องมีโปรแกรมตัวนี้ด้วยนะครับ เอ็ม ที เอ นั่นเองครับสำหรับวิธีติดตั้งครับ ก็ดูใน YouTube ได้นะครับ ง่ายๆนะ คล้ายๆกับแซปนั่นแหละนะครับพอเราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็เลือกไปที่ข้อสองนะ นี่เลยข้อสอง ข้อสองนะ นี่เลย Server Browser นะครับ ตรงนี้นะ และให้เราเลือกไปที่ตัวที่สี่นะครับ ตรงนี้นะ เราก็สามารถที่จะเอา ไอ พี มาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ไอ พี ต้องเริ่มต้นที่ เอ็ม ที เอ เอส เอ ตัวนี้เนาะ พอเรากดแล้วเราก็กด Connect เข้าเซิร์ฟได้เลยนะครับ แบบง่ายๆนะ นี่เลย มันก็จะโหลดก่อนเข้าเซิร์ฟนะครับ มันก็จะมีพวกข้อมูลต่างๆนะครับ ก็แล้วแต่เซิร์ฟนะว่าจะช้าจะเร็วนั่นเองนะครับ พอเราเข้ามาถึงแล้วนะครับ เราก็กดไปที่สมัครตรงนี้นะ นี่เลย นี่แล้วก็ใส่รหัส ไอ ดี อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็กดสมัครตรงนี้แหละนะครับ พอเรากดเสร็จแล้วเราก็ใส่ ไอ ดี ที่เราสมัครเมื่อกี้แหละนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบตรงนี้ได้เลยนะครับ และตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับสำหรับเด็กใหม่ทุกคนที่เพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟครั้งแรกนะครับ ก็จะมายืนหัวโล้นอยู่ตรงนี้แหละนะครับ เหมือนกับผมนะครับ เสื้อก็ไม่มีใส่นะครับ เราต้องวิ่งมาตรงนี้ก่อนนะครับ เป็นวงสีเหลืองๆนะครับ ให้เรากด เอฟ สี่ นะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนตัวละครของเราได้นะครับ เป็นเพศหญิงเพศชายอะไรได้หมดเลยนะครับ สีผิวนี่มีสีผิวด้วยนะครับ ปรับได้หมด แล้วก็มีใบหน้าด้วย นี่แบบไหนหล่อก็เลือกเอาเลยนะครับ แล้วก็จะมีทรงผมด้วยนะครับ นี่เลย นี่พวกปิกาจูอะไรต่างๆเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปหานะครับ ว่าจะไปเอามาจากที่ไหนนะเฮ้ยอันนี้เจ๋งมากนะครับ นี่เอาสักตัวแล้วกันนะครับ นี่เลย โอ้โห อย่างกับ FiveM นะครับเนี่ย อันนี้ เอ็ม ที เอ นะครับ ไม่ใช่ จี ที เอ วี นะครับ GTA SAN นะ ดูดิ นี่อ่ะเอาเสื้อตัวนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีผ้าคลุมด้วยเหรอ อ๋อ เป็นเสื้อคลุมข้างนอกนะครับ เดี๋ยวเราใส่ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใส่เยอะเดี๋ยวปวดตา <laughs> อันนี้แล้วกันตัวเก่านี่แหละดีแล้ว แล้วก็รองเท้าด้วยนะครับ นี่ โอ้โห ดูดิ โคตรเท่ อ่ะ เอาสีนี้แล้วกันนะครับ ดำๆหน่อย แล้วก็มีหนวดด้วยเหรอ ใส่หนวดด้วย นี่ โอ้โห แก่ตั้งแต่เริ่มต้น แล้วก็จะมีดวงตาอะไรต่างๆนะครับ ใส่หนวด โอ้โห ดูดิ อย่างกับโจ๊กเกอร์นะครับ นี่ มีใบหน้าด้วย <laughs> แต่งหน้าได้ด้วยนะครับ เฮ้ย แบบนี้ก็ได้ว่ะ นี่ไง โอ้ย ตัวนี้โคตรเจ๋ง ว้า ตัวนี้ได้ว่ะ ถ้าเราโอเคแล้วนะครับ ให้เรากด backspace หรือว่าปุ่มลบมันเองครับ นี่เลย แล้วก็จะสามารถที่จะเดินได้ปกตินะครับ นี่เลย แค่เข้ามาเริ่มเกมเท่านั้นนะครับ หล่อแบบนี้เลยนะครับ นี่ ส่วนกระเป๋าด้านหลังกับชินจังนะครับ อันนี้สามารถที่จะหาฟรีได้ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากจะสนับสนุนเซิร์ฟก็สามารถทำได้นะครับ โดยการกด เอฟ สอง นะครับ นี่สำหรับสายเทพทูนะครับ เลือกไปที่ของแต่งกายนะครับ มันก็จะมี ของให้เราเลือกแบบนี้แหละนะครับ อย่างเช่นผมจะเปลี่ยนเป็นฮิโตคังงิแล้วกันนะนี่เลย เปลี่ยนเป็นฮิโตคางิแล้วผมก็กดกากบาทออกนะนี่เลย เอาเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเอาตัวชินจังขึ้นมาอยู่บนหลังฮิโตคังงินะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเลื่อนได้นั่นเองครับ นี่เราก็กดไปที่ เอฟ สอง นะครับ และเลือกไปที่ของแต่งกายนะครับ เมื่อกี้ก็จะเป็นชินจังนะ ผมก็เลือกไปที่ชินจังนะครับ อีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็กดกากบาท ไอ้เมาส์ของเรามันจะยังขยับไม่ได้นะครับ เราต้องกดไปที่ตัว B นะ เมาส์ของเราก็จะออกมานะครับ และสังเกตตรงนี้มันจะมีรูปคนอยู่นะครับ เราสามารถที่จะเอาชินจังไปวางตรงไหนก็ได้นะครับ เออ ไม่ต้องไปยืนข้างหลังแล้วกันนะ มันจะรกไปหน่อยนะครับ เพราะว่าเอามาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ และเราสามารถที่จะขยับชินจังได้นะครับ โดยการขยับเขยื้อนพวกนี้หน่อยนะ นี่เลย หมุนนะครับ นี่เลยชินจังกลัว <laughs> นี่ชินจัง หมุนได้หมดนะครับ ทำแบบไหนก็ได้ นี่ เอาขึ้นเอาลงได้หมดนะครับ แล้วแต่เรานะ ถ้าเราเอ่อปรับไปมั่วนะครับ อยากจะกลับที่เดิมก็สามารถทำได้นะครับ แบบนี้เลย นี่ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาชินจังไว้ที่ข้างซ้ายแล้วกันนะครับ แล้วก็กดตกลง นี่ดูดิโคตรเท่ และเดี๋ยวผมจะซื้ออีกอันนึงแล้วกันนะ นี่นี่ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปหาของฟรีด้วยนะครับ ก็คือของพวกนี้มันแจกฟรีด้วยนะ นี่ไม่ใช่ว่ามีขายอย่างเดียวนะครับ ถ้าจะเติม coin ก็สามารถที่จะบอกแอดมินได้นะครับ เติม point เนาะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะใส่ไอ้ตัวนี้เป็นเอ่อด้านขวามือแล้วกันนะ กด B ใส่ขวามือดิ อ๋อ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราอาจจะต้องเลื่อนมันลงมานะ เลื่อนมันลงมาดิ มันอยู่ตรงไหนเนี่ย มันอยู่สูงจัดเลยว่ะ เอาไปไหนนี่ อยู่ตรงนี้ นี่กดลงมา เอ้ย แกจะไปอยู่ไหน <laughs> แกจะไปอยู่ไกลกับเพื่อนไม่ได้นะ มาอยู่ใกล้ๆฉันหน่อย เออ นี่ไงพอดี พอดีป่ะทุกคน อ่ะ โอเค ได้อยู่นะครับ แล้วเราก็กดไปที่ อ่า ตัว B นะ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกนี่เลย นี่แค่แนะนำ skin เท่านี้นะครับ ยืนอยู่ตรงนี้นานแล้วเนี่ย อ่ะ กด B และในเซิร์ฟนี้ครับ สามารถที่จะวาร์ปไปเกาะต่างๆได้นะครับ วาร์ปไปฟรีเลยนะครับ กดไปที่ เอฟ สาม นะครับ นี่เลยไปได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปที่เกาะแรกนะครับ ก็คือเกาะ เอ เอฟ เค เกาะลอยฟ้าฟาร์มของแฟชั่นนั่นเองครับ ก็คือเกาะนี้สามารถที่จะไปรับของแฟชั่นได้ฟรีโดยการ เอ เอฟ เค นั่นเองนะครับ นี่เลย ก็จะมีผู้เล่นอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ เอาเดี๋ยวตกงานเข้าแล้วเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวมาดูดิ ตกแล้วจะเกิดอะไรขึ้น อ๋อ ไม่เป็นอะไรนะครับ ก็คือเราก็วาร์ปกลับไปที่เดิมเลยนะ <laughs> แอดมินมาดูคลิปผมเนี่ยจะรู้สึกประหลาดปะเนี่ย ทำอะไรเนี่ย และในเซิร์ฟนี้ครับ ผู้เล่นมากกว่า หนึ่งร้อย คนแล้วนะครับ เอ่อ เราต้องกดอะไรเนี่ย เพื่อที่จะดู เอ่อ เดี๋ยวน่าจะต้อง เอฟ สี่ นี่ไง ผู้เล่นตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง คนนะครับ ผมเล่นอยู่ตอนบ่ายนะครับ ถ้าเป็นตอนเย็นน่าจะทะลุ ร้อย สองร้อย นะครับ ว่าไปนั่นนะครับ น่าจะถึงแล้วเนาะ อันนี้จะเป็นคนที่มายืน เอ เอฟ เค อยู่นะครับ นี่เลย ยืนเฉยๆนะครับ หรือว่าจะวิ่งก็ได้นะครับ และแบบแผนที่นะครับ ก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่มาถ่ายรูปได้นะครับ และถ้าสมมติว่าเรา เอ เอฟ เค ครบแล้วนะครับ สังเกตด้านล่างนะครับ มันจะมีขีดอยู่ใช่ปะให้มันเต็มนะครับ เราจะได้เหรียญ เอ เอฟ เค มานะครับ และเราสามารถที่จะมาแลกของตรงนี้ได้นะครับ ของฟรีนะนี่เลย เป็นพวกของฟรีต่างๆที่เราสามารถแลกได้นะครับ ก็ใช้แค่ สามสิบ นะ ประมาณนี้ สามสิบ ห้าสิบ นะครับ นี่เลย ก็จะมีกระเป๋าที่ผมใส่เมื่อกี้นะประมาณนั้นนะครับ นี่เลย มันหายไปไหนแล้ว มันไม่ได้หายนะครับ เรากดไปที่ เอฟ สอง แล้วก็เลือกของแต่งกายใหม่อีกรอบหนึ่งนะ นี่นี่ นี่อ่ะมันก็จะใส่นะครับ และตอนนี้มันไม่ใส่อยู่นะครับ เราสามารถที่จะเอามันมาใส่ได้นะครับ โดยการกด B แล้วก็เลือกไปที่เลขสอง นี่มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็แค่เลื่อนมันลงมาแหละนะครับ นี่นี่เลื่อนให้มันตรงกับตัวเราอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูแล้วกันนะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ แต่ว่ามีสาระแน่นอนนะครับ <laughs> อ่าโอเค นี่ถ้าเราเล่นใหม่ๆอาจจะอาจจะงงๆหน่อยนะ แต่ว่าถ้าเล่นบ่อยๆนะครับ ก็จะไม่งงนั่นเองนะ นี่เลย อ่ะโอเคได้แล้วนะครับ ส่วนไอ้ปิกาจูผมล่ะหายไปไหนเนี่ย ไม่ใช่ปิกาจูไอ้ชินจังผมเนี่ย ถ้าเป็นเอาชินจังออกมาก็กด เอฟ สอง เหมือนเดิมเลยนะ นี่เลยเอาชินจังออกมาครับ นี่เลยชินจังผม มันอยู่ตรงไหนเมื่อกี้ เอ่อ อ๋อ นี่ไงมันอยู่บนหัวผม อ่ะ เดี๋ยวผมเอาแค่ชินจังแล้วกันนะครับ ถ้าเอาหลายตัว เดี๋ยวมันจะรกไปหน่อยเนาะ และในเซิร์ฟนี้ก็มีระบบหมัดหย่งชุนแบบ FiveM ด้วยนะครับ ก็คือเราต้องหันเป้าแล้วก็หันไปหาเพื่อนก่อน เราถึงจะต่อยกับเพื่อนได้นะครับ ถ้าสมมติว่าเราหันเป้าไม่ตรงกับคนนะครับ เราจะไม่ต่อยออกมานะครับ อันนี้จะเป็นระบบแบบหมัดหย่งชุนนะครับ และเราสามารถที่จะกะจังหวะในการต่อสู้ได้นะครับ ถ้าสมมติว่าเราง้างไปนะครับ แล้วเพื่อนมันต่อยกลับมานะครับ มันก็จะมีการปะทะกันอะไรต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็จะมีการผลักด้วยนะครับ และเราสามารถที่จะโต้กลับไปกลับมาได้นะครับ ทำได้หลายแบบนะครับ ลองเข้ามาเล่นดูนะครับสำหรับระบบนี้นะ ก็จะทำให้เราไม่เสียเปรียบกันนั่นเองครับ แล้วก็ในเซิร์ฟนี้มีระบบคล้าย FiveM ต่างๆหลายอย่างเลยนะครับ อย่างเช่นเอามีดจ้วงอะไรต่างๆนะครับ มีหมดนะครับ หรือว่าจะเป็นการวิ่งสไลด์มาแล้วก็จ้วงจากด้านหลังนะครับ ในเซิร์ฟนี้ก็มีด้วยนะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูโซนถ่ายรูปในเซิร์ฟนี้กันบ้างนะครับ ก็จะอยู่ห้องที่สี่นี่แหละนะครับ เราก็จะวาร์ปมาอยู่ตรงนี้นะครับ พอเรามาถึงแล้วนะครับ มันก็จะมีห้องต่างๆนะครับ แล้วก็ฉากต่างๆเต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไล่ดูจากซ้ายไปขวาแล้วกันนะครับสำหรับห้องแรกนะครับ ก็จะเป็นห้องนี้เลยครับ นี้ออกแนวโทนจีนๆนะครับ และเราสามารถที่จะกดโหมดถ่ายรูปได้ด้วยนะครับ ถ่ายเป็นวิดีโอเลยนะครับ เซิร์ฟนี้สามารถทำได้นะครับ ฉากแบบเท่ๆสวยๆนะครับ เดี๋ยวหามุมก่อน นี่ๆตรงนี้แล้วกันนะครับ ถ้าสมมติว่าเราจะถ่ายนะครับ เราสามารถที่จะกด เอฟ เจ็ด ได้เลยนะครับ พวก interface ต่างๆ มันก็จะหายไปนะครับ ถ่ายแบบรูปนิ่งเนาะ แต่ว่าถ้าเราจะถ่ายเป็นแบบวิดีโอนะครับ ให้เรากดไปที่ตัว U นะครับ มันก็จะมีหน้าตาแบบนี้มานะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้นะครับ ว่าจะเอามุมไหนนะ ประมาณนี้ ถ้าสมมติว่าเราโอเคมุมนี้แล้วเราก็กดไปที่ตัว B นะครับ และให้เรากดไปที่ตัวบวกตรงนี้นะครับ มันก็จะได้หนึ่งฉากมานะครับ และให้เรากดตัว B อีก กดตัว B มันก็จะเป็นฉากที่เราสามารถเลื่อนได้นะครับ อย่างเช่นเราจะเลื่อนออกนะ นี่นี่ประมาณนี้ แล้วเราก็กดตัว B แล้วก็บวกไป นี่ แล้วทีนี้เราก็กดตัว B ซ้ำอีก แล้วก็เลื่อนมุมเข้ามาหาหน้าเราประมาณนี้นะ <laughs> เลื่อนเข้ามาใกล้จัด อ่ะพอเราได้ประมาณนี้สามารถเลือกแบบเป็นร้อยเฟรมเลยนะ แต่ว่าผมจะเลือกแค่สามเฟรมเท่านั้นนะครับพอเราโอเคแล้วเราเลือกไปที่เลขหนึ่งก่อนนะ แล้วก็กด play นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ครับแบบเท่ๆเลยนี่อันนี้ก็สามารถที่จะดูได้นะครับ และเราก็กด เอฟ เจ็ด นะนี่ กด เอฟ เจ็ด เพื่อที่จะดูฉากเท่ๆของเราเองครับ มันก็จะเลื่อนออกเลื่อนเข้าแบบนี้แหละนะครับ นี่เราสามารถที่จะทำได้นะครับ และฉากหลังก็มีให้หลายฉากมากๆนะครับนี่เดี๋ยวเข้ามาถึงหน้าแล้วโอ้โหเห็นสิวแล้วตอนนี้ <laughs> ถ้าเรากดออกครับก็กดตัว U นี่แหละนะครับ แล้วก็กดตัว B นี่กดตัว B นี่ก็คือทำให้เมาส์ของเราอิสระกดตรงไหนก็ได้อะไรประมาณนั้นนะครับ ถ้าเราจะเอา interface กลับมาก็กด เอฟ เจ็ด นี่เลยอ่ะโอเค แล้วก็จะมีฉากต่างๆครับ หลายฉากมากนะนี่เลย นี่มีวิวแบบเอ่อ shower ด้วยนะครับ ไม่ใช่ shower ชาวเกาะ แล้วก็ตรงนี้ผมชอบมาก นี่โอ้โหดูดิ สีชมพูวิบวับนะครับ แล้วก็กด เอฟ เจ็ด นะ แล้วก็ถ่ายรูปได้นะครับนี่เลยก็หามุมนะครับ ตอนนี้มืดแล้ว หน้ามองไม่ชัดแล้ว <laughs> และต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์ห้องต่างๆ ภายในเซิร์ฟแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องนั่งชมวิวนั่นเองครับ นี่เลยมันก็จะมีสระว่ายน้ำให้เรามาเที่ยวเล่นตรงนี้นั่นเองครับ มีหลายห้องนะนี่เลย อันนี้อยู่ที่ห้องเปิดเพลงนั่งชิลนะครับ แล้วก็จะมีโซนถ่ายรูปเมื่อกี้แหละนะครับ ที่ผมพาทุกคนไปดูนะ และจะมีห้องสนามบินครับตรงนี้ โอ้โหดูดิเขาต่อยกันนะครับเฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนด้วย <laughs> ก็คือมีทั้งการใช้อาวุธต่างๆด้วยนะครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาตามผมมา และจะมีห้องซ้อมกระจกเลยนะครับ นี่เลยห้องแบบกระจกลอยฟ้านี่เองครับ ที่เรามาก่อนหน้านี้นะก็จะมีถึงสองห้องนะครับ ห้องกระจกลอยฟ้านะหนึ่งกับสองนะครับ ถ้าสมมติว่าห้องหนึ่งมันคนเยอะเกินไปแล้วก็อาจจะมาห้องสองได้นะครับ แล้วก็จะมีโดม Squid Game ด้วยนะครับ แบบนี้เลย นี่อันนี้เจ๋งมากนะครับ เดี๋ยวขอปิดตัวนี้ก่อน นี่ให้ดูแบบเต็มๆนะครับ นี่เลย นี่แบบในหนังเลยนะครับ ถ้าใครเคยดูเนี่ยน่าจะจำได้นะครับ ห้องนี้ โอ้โห ดูดิ โคตรเท่ แล้วก็ยังไม่หมดนะครับ มีอีกเยอะ มีลานประลองด้วยครับ ลานประลองนี่จะออกโซนแบบน่ากลัวน่ากลัวนิดนึงนะครับ นี่เลย อารมณ์แบบมืดๆนี่แบบน่ากลัวน่ากลัวนะครับ ห้องในเซิร์ฟนี้ <laughs> สามารถที่จะเลือกได้นะครับ ยังไม่หมดนะครับ ยังมีอีกเยอะ โอ้โห ของเยอะเซิร์ฟนี้มาเล่นได้ แล้วก็มีเมืองลับแลด้วยนะครับ ถ้าเราอยากไปต่อยกับเพื่อนในเมืองลับแลนะ มาดูหน่อยดิ หน้าตาแบบไหนเนี่ย โอ้โหดูดิ แบบนี้เหรอ แต่ทำไมผมว้าร์ปมาตรงนี้เนี่ย อ๋อ อยู่ตรงนี้เหรอ นี่นี่ตรงนี้ ตรงนั้นน่าจะเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ มันหลายห้องจริงเซิร์ฟนี้ นี่เมืองลับแลนะครับ ตรงนี้ โอ้โห ดูดิ อย่างสวยนะครับ นี่ แล้วก็จะมีสวนจีนด้วย อ่ะ นี่เลยครับ สวนจีนที่เรามาแนะนำกันเมื่อกี้เนาะ นี่เลยครับ สำหรับคนที่กำลังหาเซิร์ฟ เอ็ม ที เอ แบบ Training นะครับ ลองมาเล่นได้นะครับ เพราะว่าใช้เกม GTA SAN เล่นเท่านั้นนะครับ สเปคไม่ต้องสูงเหมือนกับ ไฟว์ เอ็ม นั่นเองนะครับ ก็ลองเข้ามาเล่นได้นะครับ ฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆแล้วกันนะครับ ถ้าไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปแล้วกันครับ สวัสดีครับผม นี่ฉากสวยมากนะครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม